ก็ขอกราบสวัสดีเลยนะครับท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับผมก็ได้นำคลิปบรรยากาศนะครับการอุ่นเครื่องฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะU23 ที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป2-0นะฮะที่สนามชลบุรีสเตเดียมเพื่อเตรียมทีมเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2024 นะฮะรอบคัดเลือกที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะครับโดยทีมชาติไทยของเราได้ประตูครึ่งหลังล้วนๆเลยนะครับผมโดยการกดไป 2 เม็ดจากเจ้าโฟเบอนันต์ยอดสังวาลในนาทีที่ 82 แล้วก็ 89 นะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างงดงามเลยนะฮะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมก็ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับแต่ภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหนี่แหละครับก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยล่ะครับผมนี่ครับเคาะกันไปเคาะกันมาชิ่ง 1-2 เด้งดึงมหัศจรรย์นะครับผมสำหรับการเข้าทำประตูเนี่ยรูปแบบการเข้าทำประตูในชุดของโค้ชราอิสระศรีทโลเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายกันเลยทีเดียวล่ะครับ ผมสังเกตมาตั้งแต่ศึกฟุตบอลชายซีเกมแล้วล่ะฮะ นี่ครับโอ้โหชิ่ง 1-2 โอ้โหสวยจริงๆครับโอ้โหเรียบร้อยครับเจ้าโฟเบอนันต์ยอดสังวาลแหละครับ ก็ซัดเข้าไปแล้วล่ะครับผมน่าจะชิ่งกับธีรศักดิ์เผยพิมายนะฮะ โอ้โหก็จิ๋วเล็กจิ๋วขนาดนี้มองไม่เห็นเอานี่ครับมาแล้วลูก2คอร์สมาซัด เรียบร้อยโอ้โห เทคนิคนี่ดีเหลือเกินนะครับเจ้าโฟเบอนันต์ยอดสังวาลนะฮะโอ้โห สุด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  ลูกนี้ค่อนข้างสุดจัด ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ทีมชาติไทยนะฮะชนะไป2-0ก็มาในวันนี้นะครับผมช้างศึกU23 ทีมชาติไทยของเราก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องทันทีนะครับหลังผ่านเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ U23 ฮะโดยการฝึกซ้อมส่วนใหญ่นะครับก็เน้นเป็นการเข้าทำแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องในเกมที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็ปรับจูนวิธีการชิ่ง 1-2 การเคาะบอลอะไรต่างๆฮะตามสไตล์ของโค้ชระอิสระศรีทโลนะฮะซึ่งโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับผมก็วันที่ 6 กันยานะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะฮะจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามชลบุรีสเตเดียมส่วนในนัดที่2นะฮะจะพบกับทีมชาติบังกลาเทศในวันที่ 9 กันยานะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะที่สนามชลบุรีสเตเดียมนัดสุดท้ายของกลุ่มนะครับผมจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 12 กันยาเวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันฮะที่สนามชลบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ AIS Play นะครับเอาละครับผมมารุ้นกันมาเชียร์กันครับเพื่อให้ทีมชาติไทยของเราเข้าไปได้ในรอบสุดท้ายให้ได้ละครับก็ไม่เป็นไรนะครับที่พ่ายแพ้อินโดนีเซียทั้งใน ศึกชิงแชมป์อาเซียนนะฮะU23 แล้วก็ศึกซีเกมนะครับวางมันไว้ข้างหลังครับวางอดีตมันไว้ข้างหลัง แล้วพวกเราจะไปพังงานในเอเชียนะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never.